สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิม ในวันนี้เราจะมาพูดถึง 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ น้องๆวง INTO1 ขึ้นปกนิตยสาร LifeStyle โดยทางนิตยสารมาอัพรูปน้องๆพร้อมแคปชั่น INTO1 ขึ้นปก LifeStyle เพื่อเป็นความทรงจำในวันครบรอบปีแรกของการเป็นบอยแบนด์ LifeStyle ประจำเดือนเมษายน การขึ้นปกของ INTO1 เนื่องในโอกาสครบรอบ 1 ปี INTO1 มารวมตัวกันที่ปาร์ตี้ในวันครบรอบ โดยมีพี่น้องอยู่ข้างๆ หัวเราะและเล่นกันอย่างสนุกสนาน จุดประกายความสุข อดีตที่ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้ ส่งเสียงเชียร์ให้กับอนาคต จับมือกันผ่านความทรงจำที่จะถูกกลืนไปพร้อมกับเค้ก เหล่าวัยรุ่นจะวิ่งอย่างสุดกำลังและออกเดินทางอีกครั้ง ปาร์ตี้ฉลองวันครบรอบของ INTO1 เริ่มขึ้นแล้ว ความฝันชัดเจนขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ ความกล้าหาญสมบูรณ์ขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ เมื่อเหล่าเด็กหนุ่ม INTO1 มารวมตัวกัน ความสุขจะไม่มีที่สิ้นสุด งานเลี้ยงของเราไม่มีวันเลิกลา แฟนๆ คงไม่พลาดใช่ไหมคะทุกคน นานๆทีน้องๆ จะมาขึ้นปกกันทั้งวงนะคะ เพราะฉะนั้นเปย์ค่ะ รออะไรคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือ น้องๆ วง INTO1 นะคะ ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาในวันครบรอบ 1 ปีค่ะ ชื่อเพลง Together Somewhere ทางค่ายก็มาปล่อยเพลงของน้องพร้อมแคปชั่น โน้ตของบทเพลงที่ซ่อนเร้นในหัวใจ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ข้ามผ่านกาลเวลาและห้วงเวลา เรื่องราวของการเผชิญหน้า INTO1 Summer Comeback Album Together Somewhere ก็คือเพลงของน้องๆนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 เวอร์ชันค่ะ เวอร์ชันภาษาจีน แล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษ และน้องๆก็มีส่วนในการแต่งเนื้อเพลงทั้ง 2 เวอร์ชัน แล้วก็มีส่วนในการทำดนตรีด้วยนะคะ ปังมาก และเพลงก็เพราะมากเลยค่ะ มากแบบมากสุดๆไปเลยค่ะ แฟนๆไปโหลดฟังกันเยอะๆนะคะ ให้เพลงของน้องๆติดชาร์ตนานๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้ง 2 เรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยการกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hello，Hello，朋友们。
Hello，Hello。
Hello，谁呀？哎呀，Hello，是谁呀？你好，哪位啊？
Hello，是你们吗？
我是Liuyu。哎，我找到一张咱们的合照哎， <laughs> 真的太搞笑了，你们猜一下。